สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Garena เกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นรหัสไก่รหัสหลักนะครับก็คือรหัส Google นะครับ รหัส Google นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแค่รีวิวอะไรทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวไปเข้าไปเล่นรหัสกันนะเฉยๆนะครับเพราะว่าเพราะว่านี้มันมันเข้ามาดูแล้วนะ มันเข้ามาดูแล้ว อันนี้ที่เจมน่าจะแจกนะครับ คือเป็นท่าสไปเดอร์แมนนะครับ ต้องเล่นครบห้าคนนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปรหัสกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสกันนา เข้ามานะครับ โอเค เข้ามาก็จะเจอพวกท่าของเจมอะไรอย่างนี้นะครับ ไปดูนะ เดี๋ยวไปดูโซนนี้ดีกว่านะครับ เกมแจกอันไหนบ้างนะครับ ชุดที่ที่จีมเขาแจกนะครับ ก็จะเป็นชุดพวกของสไปเดอร์แมนนะก็คือชุดนี้นะครับสไปเดอร์แมนชุดของสไปเดอร์แมน คิดว่าเท่ไหมก็เท่มากเลยนะครับ ส่วนกางเกงก็ไม่ค่อยมีนะครับใส่ อันนี้ก็มีนะครับท่าสไปเดอร์แมนเป็นไง สมองชิดใจแบบกระโดดของแท้เลยนะครับ เท่เลยนะครับ เท่เลย ส่วนกระเป๋าสไปเดอร์แมนนะครับ มันมีทั้งสามตัวด้วยกัน เป็นสไปเดอร์แมนตัวสีฟ้าที่เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ ส่วนสไปเดอร์แมนของผู้หญิงนะครับ สีขาวก็แบบสไปเดอร์แมนหัวหน้าใหญ่เลยนะครับ สีดำ นะครับ ใส่แบบ คำเท่เลยเท่เลยนะ แล้วก็มีกล่องศพของสไปดี้ด้วยนะครับ กล่องศพสไปดี้นะครับคือกล่องศพอันนี้นะครับสไปเดอร์แมน นะครับ ส่วนโดดร่มจีมก็แจกนะสไปเดอร์แมนสามตัวเหมือนเดิมนะสไปเดอร์แมนสามตัว ใครที่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาสเก็ตบอร์ดคิตต้าอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะเกมมันเอาออกไปแล้วอะ ไอสเก็ตบอร์ดอะ เออมันนึงนะ เนี่ยไอกีตาร์มันอยู่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ วันที่สามถึงวันที่สี่นะครับ สงสัยเจมโหดร้ายกับเรามากนะครับ อะไรเนี่ย รหัส อันนี้น่าจะเป็นรหัสของเกมนะผมรู้ เฮ้ยผมเข้าไปของใครวะเนี่ย เขาเกมเดิม ทำไมอ่ะ ปรับปุ่มปุ๊บมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อ๋อ อันนี้ฮะมันจะเป็นปุ่มพวกอัดวิดีโออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะ ท่านี้นะก็คือแบบท่าเหมือนท่าแบบเต้นถือลำโพงและแบบแล้วก็แบบยกท่าขึ้นอ่ะ นะครับก็เท่นะครับท่านี้ สามารถไปเติมเพชรแล้วก็ซื้อได้นะครับ เติมเพชรเดี๋ยวไปดูนะ มีตั้งถึงเก้าเพชรถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกปืนลูกซองนะครับที่ผมก็คือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราสะสมประเทศสองร้อยสี่สิบประเทศเราก็จะได้ปืนนี้ไปเลยกับกระสุนอันนี้ ส่วนสเปรย์นะปืน หน้าปกก่อน มีหน้าปกไฟล์รูปภาพคลีนด้วยนะครับ ส่วนกระเป๋าอันนี้ก็แบบสไปเดอร์แมนผสมนะผสมร่างพวกเกาะเหล็กแล้วก็กระดูกจริงนะ เนี่ยพอยิงมันจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนปืนคาบุกินะครับใครที่แบบ ยังไม่มีก็ไปเติมเพชรซะแล้วก็จัดได้เลยนะครับผม มีเก้าเพชรกับหกสิบเก้านะครับ ซื้อได้นะอันนี้ส่วนโคเทนก็เอา ของออกคนละสองอย่างนะครับ ผมจะพิมพ์ออก เพิ่มชุดนี้ก็ทำว่าเท่ไหมก็คือเท่นะแต่มีหุ่นแมวด้วยนะครับเท่มากเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของซีซั่น โอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปดูซีซั่นดีกว่าซีซั่นน่าจะดูง่ายกว่า เราจะดูของสายฟรีกับของสายเติมนะครับ ของสายอันนี้เป็นกล่อง skin นะกล่อง skin นะอันนี้ก็เป็นของชุดสไปเดอร์แมนนะครับผมแบบผมชอบเลยนะมันแบบลายนี้แล้วก็มีหน้าปกนะครับกับหน้าปกสายฟรีนะนี่หน้าปกสายฟรีจะประมาณนี้หน้าปกสายเติมจะประมาณนี้นะ ที่เหลือก็แบบของสไปเดอร์แมนกันหมดเลยนะ
To my rhythm.
ทีนี้ทุกคนจะบอกว่าเราจะมาเล่นโหมดอะไรกันนะก็คือเราจะมาเล่นโหมดพวก เป็นโหมดสไปเดอร์แมนนะครับโหมดสไปเดอร์แมน ไปนะครับไม่ได้เล่นมาหละมาเรานะเอ้ยช่วยช่วยเป็นผมลืมนะครับ ลืมท่องบทเลย นะครับเมื่อวานผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะเมื่อวานผมก็ เสียงแหบนิดนึงเมื่อวานเวียนหัวหน่อยเวียนหัวนะเพราะตื่นแต่เช้าไง ตื่นแต่เช้าแล้วมันนอนไม่เต็มอิ่มแล้วมันทำให้เวียนหัวขึ้นได้ นะครับ แต่คลิปนะครับถ้าผมไม่ได้ลงก็ผมสามารถที่จะ ลงคลิปพวกเอ่ออะไรวะ ลงคลิปไอ้ที่ไอ้เนี่ยครับจะลงคลิปสั้นๆนะครับลงคลิปสั้นๆ ให้ท่านผู้ชมดูนะคลิปสั้นๆใครที่แบบ เอาโคเทนเท่าไหร่หรอ โคเทนละ ยี่สิบเทน ไอแมปนี้ครับเราจะให้ทำภารกิจเก็บพวก เอ่อใยของสไปเดอร์แมนนะครับแล้วก็เก็บเหรียญนะครับเก็บเหรียญเพื่อที่จะสะสม ทุย สะสมโคเทนสีไอรูปภาพ รถหาเลยเนี่ยเรายิงใย นี่เป็นไงเท่ไหม ดืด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 การวิ่งเร็วนะครับ ทำให้เราวิ่งเร็วมาก ส่วนวิ่งเร็วก็คือเป็นประมาณนี้นะกระโดดแบบพุ่งไปเลยอ่ะ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเหรียญของสไปเดอร์แมนนะครับ ไปเลย เลยเลยลุยวิตต่อเราบอลละสลามจิจ้าบชิกโชชิกชิโชสลวิวเจชาลาบลง ดีลง ไปนะครับ อันนี้คือเป็นเกาะอันนี้นะครับ แต่วิธีการ วิธีการนะก็คือต้องกระโดดนะ แล้วผมจะออกก่อนอีงไลลาบโลตอง ไม่ได้ทำภารกิจเลยโอเค ก็เก็บไอ้นี่นะครับ เราต้องเก็บไอ้นี่สะสมไปเรื่อยๆนะครับ กับเหรียญด้วย เราต้องเก็บเหรียญด้วยนะ เหรียญสีเหลือง หรือว่าเราต้องเก็บให้เต็มช่องอะครับ เนี่ยต้องเก็บใยด้วย เก็บการวิ่งเร็วนะครับ อักษรมันมันชี้ให้เราไปตรงไหนเราก็ต้องไปตรงนั้นนะครับ เราห้ามถอยหลังแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่นับแต้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามอักษรของเราไปนะครับ เราเจอโคเทนปุ๊บเราก็เก็บครับ เหมือนเกมซอฟต์แวร์อ่ะ เออเก็บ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 โคเทนก่อน เก็บตรงนี้นะครับอันนึง แล้วก็เก็บการวิ่งเร็วด้วย เก็บแล้วก็มุ่งหน้าต่อไป แล้วก็ไปฉีกใยต่อ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน เป็นไงได้สองเหรียญเลย ตอนนี้เก็บได้กี่เหรียญสามเหรียญนะครับ ไปพุ่งเลย ตืดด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 ืดไงทุกคนเห็นไหม ถ้าเราตั้งใจเล่นนะแต่มันมันก็จะได้ของมันเอง นี่นะครับตรงนี้ผมที่ชอบก็คือเก็บเหรียญเยอะๆตรงนี้นะ เก็บสามเหรียญสามเหรียญ แต่มีวิธีการสูตรโกงด้วยนะก็คือสูตรโกงยังไงไหม ก็คือเรายืนเฉยๆแล้วรอตังมาแล้วเราก็เก็บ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 นะครับ เก็บ มันจะมีเวลาจำกัดของมันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะไปเก็บโคเทนอันนี้ต่อ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนต่อ เอ้ยไม่ต้องมีตังค์แล้วเราจะเก็บเก็บต่อสี่ตัวที่เบอร์สี่ไอ้วะละละ เฮ้ยเจอเหรียญว่ะฉีกใจดิ อืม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 ต่อเราบุ เก็บเหรียญกันครับเอ้ยไม่ใช่ฉีกใจ ไม่ผมแบบ ไม่ชอบเลยอ่ะ นี่กูจะฉีกใจยัง อยากจะสะกดคำนี้มาจริงๆเลย โอเคนะครับก็คือเราต้องเก็บยาก่อนนะเก็บยาด้วยเก็บยาแล้วก็เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ จากนั้นก็ มุ่งหน้าไปเก็บตังค์นะครับมุ่งหน้าเก็บตังค์ จากนั้นเราก็มุ่งไปต่อนะครับมุ่งไป ตรงนั้นนะ นะครับเราจะขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะ เดไลบอจะจะละตองชิบุชิบุตาปุจิปุจิปุชบุ นี่นะครับวิธีการเก็บเหรียญใครที่อยากได้แบบผมก็สามารถมาเก็บได้ ได้ตั้งสี่ห้าเหรียญเนี่ย อ้าผมเก็บครบแล้วครับ เก็บครบแล้วนะครับไปออกลุยของท่าสไปเดอร์แมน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  ปาชิปาระ เอจากะชะชะกะโชวลิกจาวิตาลาวเทวเจโตระบัน โอ้โหได้ เยอะเลยนะครับของของผมขาดแค่อันเดียวนะครับ ขาดแค่อันเดียวกำลังจะสามคะแนนแล้วนะ เฮ้ยเวลามันมีแล้วผมต้องรีบเก็บแล้วรีบเดินไปแล้ว ตาสไปเดอร์แมนทาทาทา ทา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  ทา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  แบบเราต้องเก็บเหรียญนะเพื่อที่จะเก็บโคเทนเนี่ยเพื่อที่เราสามารถไปแลกท่าได้ ทุกคนไม่สงสัยคือท่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราตอบ ข้อท้ายนะครับตอนนี้เวลากำลังจะใกล้หมดแล้วเราก็ หาเวลาเก็บเหรียญนะครับ ซีบาระก็ฉีกยาเล่นๆน่ะเนาะ ซีบาระโอเคหมดเวลาชนะแล้วนะ หมดเวลาชนะแล้วท่าพลิกของสไปเดอร์แมนเป็นอย่างนี้ ลาวิตองลำมือจุบจิบปชิกปชปุชิเตชาชาปุชิ มานะครับเดี๋ยวผมถึงเวลาบอกนะว่าเก็บโทเทมอันไหนโทเทม โทเทมอันไหนนะครับโทเทมอันไหนนะ ต้องบอกคุณดูนะคือโทเทมอันนี้ครับ นี่เป็นไงเอาไว้เล่นท่าได้ด้วยนะครับเอาท่าได้เป็นไง ผมต้องเก็บทั้งหมดถึงพันนะครับใช้เวลาเล่นเนี่ยกี่วันรู้ไหม ประมาณถึงสองเดือนอะไรจนกว่าจะสี่พันอะ สองเดือนนะครับแต่ถ้าคนตั้งใจเล่นก็ประมาณ ประมาณหกอาทิตย์อะ หกอาทิตย์ ต้องรอประมาณหกอาทิตย์รับรับไปเรื่อยๆวันนะครับ ส่วนกระเป๋าสไปเดอร์แมนก็มีวิธีการเก็บนะครับเก็บก็ แบบแรกเนี่ยสุ่มบัตรอะแล้วก็สามารถรับโทเทมเพิ่มได้ โอเคนะครับไปเราไปเล่น โหมดแล้วโหมดสี่กันนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ โกสี่สามดาวนะครับขายแค่อีกหนึ่งดาวก็ผมก็จะสามารถขึ้น rank เพชรนะครับแต่ผมคิดว่าผมจะ ผมอยากปั่นขึ้นเพชรสี่แล้วก็ขึ้น diamond อ่ะเออใช่เพราะว่าเราขึ้น diamond เนี่ยอืม
Between me and Horizon.
ผมอยากขึ้นแดง อยากได้ชุดนินจาครับ อยากได้ชุดนินจา ทุกคนก็แบบบางคนก็สงสัยไงว่าโหมดซีซีกับโหมดแรงใหญ่ว่าเขาอันไหนเล่นแรงจะจนกว่าจะขึ้นแดง ง่ายสุดนะผมว่า ถ้าโหมดซีซีอะขึ้นแดงใช้เวลากี่วันรู้ไหมครับถ้าอยู่แรงไม้ใช้เวลาแค่ ประมาณสามอาทิตย์เท่านั้นเอง สามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์เองหรือประมาณสี่อาทิตย์นะครับ สามอาทิตย์ครึ่งประมาณนี้ เราบอกให้เพื่อนพูดก่อน
First blood.
เอาเพื่อนมันไม่ยอมช่วยอ่ะ อารา
Double kill.
ตายเกลี้ยงตายจิ๊บเกลี้ยงครับ โหมดแรงใหญ่เนี่ยก็พอที่จะเล่นง่ายเพราะว่ามันสุ่มไปทีเดียวไงมันแบบเป็นเส้นน่ะแล้วก็ไปทีเดียวครับแต่แต่ส่วนโหมดซีซีเนี่ยมันต้องนับทีละดาวทีละดาวแล้วแบบมันเปลืองเวลาการเล่นมากเพราะว่าเราต้องชนะ ถ้าเราไม่ชนะเราก็จะไม่ได้ดาว นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยู่ rank Gold เนี่ยมันอาจจะจิ๊บจิ๊บนิดนึงแต่ถ้าอยู่ rank Plat อะขึ้น Plat สองต้นไปอะจะยากมาก จะยากมากการที่จะไปขึ้น Plat สามนะครับ บางคนก็ได้นะคะบางคนก็ไม่ได้ แต่ใครที่เจอโหมดสี่หรือว่าเจอแต่บอทเนี่ยก็ สามารถเติมบอทก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมต้องขอลงมาก่อนนะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องรีบขึ้นมาข้างบนนะครับ มันอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่นู่นครับ ตายเกลี้ยงครับ เดี๋ยวผมจะอัดประมาณถึงสามสิบนาทีเนาะประมาณครึ่งชั่วโมง นะเพราะว่าปกติผมก็อัดคลิปครึ่งชั่วโมงทุกวันอยู่แล้ว
Need equipment.
วันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมยังไม่ค่อยได้อัดถ้าวันศุกร์อาจจะอัดอยู่ ถ้าจะอัดอยู่นะครับถ้าผมกลับมาจากโรงเรียนทันนะ จะอัด ผมปกติผมเลิกสี่โมงนะครับแต่ถ้าผมมาทันประมาณถึงห้าโมงครึ่งก็ จะอัดแต่ว่าแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนใจว่าวันศุกร์อ่ะผมจะไม่อัดเพราะว่าผมต้อง ต้องมีเวลาเล่นพักผ่อนอะไรมั้งประมาณนี้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะ ออกกำลังกายก็คือขี่จักรยานเล่นแล้วก็เตะบอลนะเตะบอล เล่นบอลอะไรไปด้วยเล่นแบบให้แบบเหมือนมีความสุขที่เรากำลังใกล้หยุดนะ
First blood.
ช่วง การที่เรากำลังใกล้หยุด ไปหนึ่งครับ
ช่วยด้วย
บากไฟระเบิดจะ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  จะว่าจะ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 ว่าจะช่วยเพื่อนก่อนนะ ไอ้เพื่อนตัวเก่ามันไปไหนแล้วว่ามันตายหรือยัง ต้องระวังนะ
Triple kill.
เยี่ยมมากเพื่อนเดือกแล้วนะครับ โอเคครับ ใคร ใครที่ใครที่แบบมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย
Need equipment.
กดติดตามให้ผมด้วยนะแต่ผมก็ขอย้ำขอบคุณอีกครั้งนะว่าขอบคุณมากนะที่ คอย ดูคลิปผมบ่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้คลิปผมมีคนดูห้าหมื่นกว่าคนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วหกหมื่นคนเมื่อไหร่แล้วก็นะหกหมื่นคนผม ผมจะแจกอะไรให้คนดูดู ทำอะไรดีนะถ้าหกหมื่นคนเนี่ย หกหมื่นต้องแบบผู้ติดตามเยอะๆนะ ผู้ติดตามหนึ่งพันอะถึงหนึ่งพันอะเออ ถ้าผู้ติดตามหนึ่งพันนะผมจะแจกรหัส Roblox นะครับ ผมแจกรหัส Blox Fruits
ช่วยด้วย
หนึ่ง หนึ่งรหัสนะครับ หนึ่งรหัสหนึ่งรหัส
First blood.
ช่วยด้วย
อุ้ย ซ้ำว่ะ ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอเตือนภัยนิดนึงนะครับใครที่แบบ เวลาเราเล่นอะเล่นกับพวกทีมหรือเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เวลามีคนฆ่าเราเสร็จอะแล้วมันซ้ำศพอะทุกคนสามารถรายงานได้ หรือว่าเราถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าต้องกดอันไหนเราก็กดมั่วๆไปหลายๆอันเนี่ยแบบกดเรียบๆแบบผมเนี่ย คือแบบนี้นะครับเราจะสามารถจิ้มใครอย่างเช่นเราอยากจิ้มคนนี้แต่ ก็กดอันนี้นะครับกดอันนี้กดอันนี้กดอันนี้นะครับกดอันนี้
Double kill.
นะครับกดอันนี้แบบหมดเลยหมดทุกเกมนะครับแต่ใครที่ พออ่านได้ก็สามารถอ่านได้แต่ละคนบางคนอ่านได้แต่ แปลไม่เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงเป็นยังไงนะครับก็สามารถไม่รู้ นะครับแต่ถ้าคนดูผมตอนนี้ถ้า ถ้าผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งพันนะผมจะแจกรหัส Roblox ใครที่เล่น Blox Fruits อยู่เนี่ย เตือนภัยนะเดี๋ยวแจกรหัสแจกรหัสเลเวลหนึ่งพันนะครับกับรหัสร้อย แต่แค่ต้องทำไอ้นี่นะคือขอผู้ติดตามหนึ่งพันนะ หนึ่งพันกับ TikTok นะครับ เพราะว่า TikTok ของผมเนี่ยตอนเนี้ยผู้ติดตามอยู่สองร้อยกว่าคน ผมอยากได้หนึ่งพันอ่ะแล้วคนดูคนกดใจอ่ะก็จะ แปดร้อยคนขายแค่อีกสองร้อยคนก็จะหนึ่งพันคนแล้วอ่ะ ครับ แต่ทุกคนน่าจะไม่รู้ชื่อ TikTok ผมเนาะเพราะว่า ชื่อ TikTok ผมมันแบบตำนานอะ ไล่ฟอง
First blood.
ลาไล่ลาบจิสลอง ต้องรีบหนีนะครับต้องรีบหนี
Double kill.
แล้วผมมาหาตัวหนีก่อน
Thanks.
นะครับโอ้ตายอีกแล้วนะครับต้องรีบปั๊มยาก่อนแล้ว เฮ้ย อุ้ยมันชนะไปแล้วแล้วตัวเล่นกูตัวเยอะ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  แบกแบกเลยแบกเลย แบกแบกแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วคนแพ้จะได้ โอ้ได้ skin สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ โอเคครับคนดูอยากรู้ใช่ไหมว่าผมจะแจกรหัสอะไรนะแต่ตอนนี้ยังไม่แจกหรอก ว่าแล้วต้องรอผู้ติดตามหนึ่งพัน อันนี้ผมแจกจริงนะผมไม่ได้พูดมุกพูดโม้อะไรสักหน่อยนะ พูดจริงนะครับ ใครหาว่าผมโม้ไม่ต้องเอารหัสอะรหัสอะ ใครที่แบบเล่นอยู่อะเล่นอยู่ก็เดี๋ยวผมสามารถผมผมให้ฟรีได้เลย ให้ฟรีได้ ปกติผมก็แจกรหัสฟรีอยู่แล้ว เราคนที่ไม่มีอะ โอ้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ผมจะเอาอันเนี้ยของครบรอบห้าปีผมรู้ สีม่วง อันเนี้ยแจกตั้งแต่ของ วันเลนไทน์หรือของ วง พี ดี เอส นะครับ ไปนะสัตว์เลี้ยงของเราอยู่ไหนนะสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเราอยู่นี่นะสัตว์เลี้ยง ดีนะที่เกมแจกฟรี อันผมป่านนี้ผมซื้อ skin ตัวนี้แบบ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นซุปตาดีไหม โหมดสี่หรือว่าจะเล่นโหมดอื่นก่อน ตอนนี้ผมจะเล่นโหมด โหมดสีขาวก็มีว่ะ แต่ผมไม่เอาผมไปเล่นโหมดพวก เออพวกโหมด เรียก ไม่ใช่โหมด โหมดฝึกอะ มันชื่อว่าโหมดทั่วไปใช่ไหมโหมดทั่วไปมั้ง อันนี้จำไม่ได้แล้วว่ะ เออเอาลูกซองอะไรนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวนะพอซื้อลูกซองก็เอาคาตานะด้วยนะคาตานะ โอเคจากนั้นพอได้คาตานะแล้วก็ผมก็ไปซื้อเห็ดรัวๆนะ ซื้อเห็ดเอาไว้แบบ นี่นะครับ ให้เอาไว้แบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่แดงเท่าไหร่นะเจ วันนี้ผมจะมาเก็บศัตรูสัก หนึ่งร้อยกว่าตัวดีกว่า เซฟาดา อุจจาระโลจิตโตเตจาโบจิบชาวิตา โอ้ยตายครับ เดี๋ยวผมเล่นตานี้จบผมต้องพักสายตามั่งเลยนะอิส พอง นะครับก็ไป จากการศัตรูแตกนะครับหัวแดงนะหัวแดง นี่หัวแดงมาหนึ่งหัวแดงหัวแดงนะ พอดีอยากเจอพอดีอยากเจอ อ้าวมึงจะยิงเพื่อ นะตอนนี้ก็ อันนี้เราก็ได้มาแล้ว นัดเดียว งั้นนะครับเราก็ มุ่งหน้าไปที่ข้างหน้านะครับแล้วก็ปิดกระจกประตูด้วยนะครับปิดประตูด้วย แดงหนึ่งนะครับแดงหนึ่ง สงสัยจะมีศัตรูโผล่มานะครับก็แตกสี่นะแตกสี่ บอกแล้วใครที่ชอบพาฝีมือเดี๋ยวคอยดู เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ เจ๊บาลา ลุยบาลุยต่อบาจิเฟเอ้ยพอลุตา อุจิชาปชิบตชาปชิปุชิบุตา มาจิบจิกาลาดาโบลเจกั เฮ้ยพี่กี้หัวเจ นะไปแล้วก็ไปจากการศัตรูกากากันนะครับจากการพวกแบบพวกไก่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไอวอลมันลั่น พวกนี้มันชอบเล่นปืน เออชอบเล่นเกียร์กันอะเออมันชอบเล่นเกียร์กัน สาไรมันรักกอง แล้วรู้ว่ารู้วิตองนะหมดก็สนใจ เดี๋ยวรอมันโผล่มานะครับ คนโง่ไง เอ้ยมันจะลุกออกมา ไอ้นี่มันยังไม่ออกไปสักทีหรอวะเนี่ยถ้าถ้ามันไม่ออกไปสักทีผมจะซ้ำศพมันแล้วนะ แตงหนึ่งครับแตงหนึ่ง เจ็ดเจ็ดตัวแล้วนะเจ็ดตัว แต่แปดนะครับแปดตัว ใส่มันเล่น โอ้ยมาพวกมันชอบเล่นเกียร์กันวะ เดี๋ยวเจอเสื้อฟ้าเนี่ย ชอบเล่นเกียร์สุดกูยังไม่ชอบเล่นเกมสุดกูเดี๋ยวที่เจอกู โอ้พอดีมีของ โอ้ยมันชอบยิงแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ที่อะไร
ไปนะครับไปนะครับทุกคนนะครับ
เที่ยงเดือนที่แตกอยู่แล้ว
ไปลุยต่อนะครับทุกคน
แล้วก็เสร็จตรงเนี้ย
ไปเลยเอตังหนึ่งนะแต่หนึ่ง
มันมีที่
แตกแล้วบอกแล้วคนมันตึง แตกนะคนมันตึงนะคนมันตึง พวกมันชอบเล่นเกมกันอะ เออถ้าตอนนี้เหลืออีกห้านาทีนะครับ หัวแตกนะครับหัวแดง พอดีอยากเข้าเทอร์โบแต่เทอร์โบไม่ยอมให้เข้า หัวแตกเลยนะ เขาไม่ชอบเล่นเกมแต่เราชอบเล่นเกมเลย ซาลุยซาลุยวิตองมามาชินดา ซาลุยต่อเราไปจะจะสันดา ไปลุยต่อดูแต่นะทุกคน โอ้ยสี่นาที โอ้ยสี่นาทีนะ เฮ้คลิปนี้ลาก่อน